ถามหากันหนักมาก สติกเกอร์ขอดาวอันนี้ ตอนนี้หมดเกลี้ยงเลยค่ะทุกคนค่ะ อีกอาทิตย์กว่าๆเดี๋ยวน้องเข้าแล้วนะพร้อมกับลายใหม่ เดี๋ยวของเข้าปุ๊บจะรีบอัปเดตให้ทุกคนเลยนะ ส่วนสติกเกอร์ลายอื่นยังมีพร้อมส่งอยู่นะคะ สติกเกอร์ระวังแตก สติกเกอร์ COD เก็บเงินปลายทาง หรือว่าจะเป็นสติกเกอร์อย่าลืมถ่ายวิดีโอตอนเปิดก็มีนะ ตอนนี้มีรวมๆแล้ว 10 กว่าลาย แม่เจ้า ตอนแรกตั้งใจจะออกลายใหม่ทุกๆล็อตเลยนะ ล็อตล่าสุดเนี่ยก็มี แต่โดนตัวแทนเบรกไปแล้วจ้า ออกลายใหม่เยอะเกินจนตามสต็อกไม่ทันแล้ว แต่ก็ขายดีกันหนักมากแม่ จากตอนแรกที่เริ่มกัน 25 ม้วนบ้าง 50 ม้วนบ้าง ตอนนี้บางคนก็ปาไป 300 ม้วนแล้ว ขายดีกันหนักมากเลย ตอนนี้ที่เอามีพร้อมส่งก็ไม่เยอะแล้วนะ ใครอยากได้สติกเกอร์ลายไหนรีบมากดสั่งกันได้เลยจ้า เอาไว้แปะหน้ากล่องไว้เตือนจิตเตือนใจขนส่ง เตือนจิตเตือนใจลูกค้า สีสันน่ารักสดใสแน่นอน ออมวาดแล้วก็ออกแบบเองกับมือเลยนะ สติกเกอร์ทุกลายเป็นแบบกันน้ำ 1 ม้วนมีถึง 250 ดวงคุ้มๆกันไปเลย ใครอยากขายมีราคาส่งนะคะ แต่ต้องรอล็อตใหม่เข้า เดี๋ยวเปิดตะกร้า TikTok ให้จ้า
มีใครสังเกตไหมหลังๆเนี่ยทำคลิปอะไรยอดวิวก็ขึ้นยากมาก อาจเป็นเพราะคนเข้ามาทำ TikTok เยอะมากทำให้การแข่งขันสูง หากคลิปไม่ดีจริงไม่น่าสนใจจริงก็ยากที่คลิปจะ mass เหมือนเมื่อก่อน วิธีที่พวกเราควรทำก็คือปรับปรุงคุณภาพคอนเทนต์ จากที่ไม่เคยวางแผนก็ต้องวางแผน จากที่ไม่มีสคริปต์ก็ควรทำซะทำคลิปอะไรก็ได้ทำให้คนดูรู้สึกว่าได้อะไรจากเรา เช่นได้ความรู้ได้สาระได้ความตลกความบันเทิง ถ้าคิดไม่ออกก็ลองวิเคราะห์ตัวเองก็ได้ว่าคลิปแบบไหนที่เราชอบหยุดดู แล้วก็จดไว้นะ จากนั้นเอามาปรับใช้กับตัวเราซะ คลิปไม่ mass อย่าท้อ ขายไม่ได้อย่าหยุดทำให้สุดกำลัง และเกินขีดความสามารถของเรา สู้
เชื่อแล้วว่าแม่ค้าออนไลน์ที่เป็นลูกค้าของออมเขารอกัน รอสติกเกอร์ขอดาวลูกค้านั่นเอง คนขายของใน TikTok จะรู้ดีว่าดาวเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ ตอนนี้ของเข้าแล้วนะคะ เข้าปุ๊บออกไวมากขนาดไม่ได้ลงคลิปอัปเดตเลยนะเนี่ย ลูกค้าคือกดสั่งกันรัวๆเลย รอบนี้มีลายใหม่มาด้วย 2 ลายนะสำหรับสติกเกอร์ขอดาวลูกค้าจะอยู่ลายที่ 9 10 11 12 ขนาดดวงใหญ่ข้อความเห็นชัดเจนชัดแจ๋วแน่นอน ออมวาดและก็ออกแบบเองเลยนะคะ บางคนตุนกันไปเหมือนจะเอาไปขายที่ไหนได้จะเอาไปใช้เอง ซื้อไป 1 ม้วนก็แปะได้ 250 กล่องแล้วนะ แถมเป็นสติกเกอร์กันน้ำด้วย รอบนี้ออมสั่งผลิตสติกเกอร์แถมไปให้คนละนิดคนละหน่อย แทนคำขอบคุณที่อุตส่าห์รอสติกเกอร์แปะหน้ากล่องแบรนด์ออม แบรนด์ออมตอนนี้มีทั้งสติกเกอร์ระวังแตก สติกเกอร์เก็บเงินปลายทาง สติกเกอร์ถ่ายวิดีโอตอนเปิด สติกเกอร์ขอบคุณ สติกเกอร์ขอดาว กดสั่งได้เลย กระแสตอบรับดีมาก ชื่นใจสุดๆไปเลย ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนมากๆเลยนะคะ สติกเกอร์แปะหน้ากล่องที่แม่ค้าออนไลน์ต้องมีติดร้าน แล้วก็ที่ดีใจอีกอย่างเลยคือแม่ค้าออนไลน์ในดวงใจของออมบางคนเริ่มมากดสั่งสติกเกอร์แบรนด์ออมแล้ว เย้ เดี๋ยวจะพยายามวาดลายใหม่ๆน่ารักน่ารักออกมาอัปเดตเรื่อยๆเลยนะ ใครอยากให้ออมวาดลายไหนคำพูดอะไรคอมเมนต์มาให้ออมหน่อยจ้า เดี๋ยวออมจะรีบวาดแล้วก็สั่งผลิตมาให้เลยแล้วก็สติกเกอร์ขอดาวลูกค้าตอนนี้ยังมีพร้อมส่งอยู่นะ แต่ว่าเหลือไม่เยอะแล้ว ส่วนสติกเกอร์ขอบคุณ สติกเกอร์ระวังแตก สติกเกอร์เก็บเงินปลายทาง สติกเกอร์ถ่ายวิดีโอตอนเปิดกล่อง ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ขายดีหนักมาก ไม่รู้ว่ากดผิดหรือยังไงนะ ทั้งๆที่ตัวเองกดสั่งสติกเกอร์ขอดาวลูกค้าไป แต่ตัวเองกลับให้ดาวแม่ค้าแค่หนึ่งดวง แถมไม่บอกเหตุผลด้วยนะ ว่าเป็นเพราะอะไร คงไม่ได้แกล้งกันใช่ไหม กดผิดใช่ไหมตัวเองจ๋า ถ้ายังไงตอบกลับมาหน่อยนะ เผื่อสินค้ามีปัญหายินดีรับผิดชอบเลยนะคะ แล้วก็ฝากถึงลูกค้าใน TikTok หลายๆ คนด้วยนะ ถ้าเกิดของมีปัญหาทักหาร้านเขาก่อนกดรีวิว เพราะการให้ 1-2 ดาว จะเป็นเหมือนการรีวิวเชิงลบ แล้วก็เสี่ยงทำให้ร้านนั้นโดนปิดร้านด้วย ถ้าของมีปัญหาลูกค้าอย่าเพิ่งใช้อารมณ์นะ รีบทักหาร้านเพื่อรักษาสิทธิ์ของตัวเองก่อน ถ้าทักหาแล้วแม่ค้าไม่รับผิดชอบค่อยไปกดรีวิวอีกทีนึง ยังไงก็ใจเขาใจเรากันนะคะ เริ่มได้ยินข่าวคลังพัสดุแฟลช J&T ที่ภูเก็ตแตก คนลาออกหมดไม่มีพนักงานนำส่งให้ลูกค้า ถ้าส่งของไปก็ตีเป็นของหายเลย หรือไม่ก็บวกค่าส่งกล่องละ 200 หูยโหดมาก พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของใน TikTok เคยเจอปัญหานี้ยังคะ แล้วถ้าเจอลูกค้าภูเก็ตกดสั่งมาเราจะทำยังไง ของเราจะหายไหม ใครเคยเจอเหตุการณ์นี้มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันหน่อยค่ะ แอบกลัวอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดแบบมีลูกค้าภูเก็ตกดสั่งมาแล้วของไม่ถึงทำไงเนี่ย ไอเราก็เต็มใจจะส่งให้นะ แล้วก็อยากให้ลูกค้าได้ของด้วย แต่ถ้าเกิดของหายทำยังไง ในส่วนมุมลูกค้าก็กดขอเงินคืนได้ แต่ส่วนมุมแม่ค้าล่ะ TikTok เขาจะรับผิดชอบใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน แต่ละวันของการขายของใน TikTok มีเรื่องให้ลุ้น มีเรื่องให้น่าตื่นเต้นอยู่ตลอด แต่เรามาเลือดนักสู้กันนะ บ่นทุกวันแต่ก็ขายกันต่อไป อยากหารายได้เสริมอยากลองขายเทปขายสติกเกอร์แบบออมบ้างสำหรับใครที่ยังไม่มีทุนออมเปิดรับนายหน้าด้วย แนะนำให้ลองซื้อสินค้าราคาปลีกไปสักม้วนสองม้วน เพื่อเอาไปทำคลิปรีวิวเอง เป็นการฝึกทำคอนเทนต์ฝึกตัดต่อไปในตัวด้วยนะ พอเราเริ่มมีความรู้ก็สามารถไปต่อยอดได้อีกเยอะเลย วิธีการเพิ่มตะกร้าสินค้าร้านออมนะคะ กดไปที่กระเป๋า TikTok Shop ได้เลย แล้วก็กดคำว่าเข้าสู่ จากนั้นกดตลาดสินค้า แล้วก็พิมพ์ค้นหาคำว่าวรินแบรนด์ WARINBRAND ขึ้นมาแล้วก็กดเพิ่มไปได้เลยนะ พรุ่งนี้ส่งของวันสุดท้าย แล้วก็ขออนุญาตปิดร้านยาวเลยนะ กลับมาเปิดอีกทีน่าจะวันที่ 1 มีนาเลยนะคะ ตอนแรกจะส่งอีก 2 วันแล้วก็ปิดวันอาทิตย์ เพราะต้องพาแม่ขึ้นไปหาหมอที่กรุงเทพ แต่ล่าสุดหลานเข้าโรงพยาบาลเป็นปอดอักเสบ พี่สาวก็ดันไม่สบายอีก และด้วยความเป็นน้าห่วงทั้งหลานแล้วก็พี่ เอาว่าอยู่เฉยไม่ได้แล้ว งั้นขอปิดร้านก่อนนะ กลับมาเปิด TikTok Shop ให้สั่งวันที่ 1 มีนา แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ของออมอีกแล้ว ออมจะเปิดหน้าร้านแล้วนะทุกคน เมื่อ 4 เดือนที่แล้วออกจากบ้านมาเพื่ออยากลองรับผิดชอบชีวิตตัวเอง แต่ตอนนี้เป็นห่วงที่บ้านหนักมาก อดทนไม่ไหวแล้วจริงๆ ยอมเสียเงินประกันค่าห้องที่นี่ ย้ายกลับไปอยู่ใกล้บ้านดีกว่า ยังไงอยู่ใกล้ๆ แล้วก็จะได้ดูแลพวกเขาได้ดีกว่านี้ แล้วก็ตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปไม่ต้องห่วงเลยนะ ต่อให้ออมจะหยุดร้านพาแม่ไปหาหมอกี่วันก็ตาม ก็จะมีคนแพ็คของส่งให้ออมทุกวันแน่นอน จะเปิดร้านทุกวันไม่มีวันหยุดเลยจ้า ฝากอุดหนุนด้วยนะ